สามดาวเด่นรายการสอคำมีเงินล้าน เอ็กซ์ ทู เอส Sport ที่บ่อพลอยกาญจนบุรีมีใครบ้าง คลิปนี้ท็อปชอบบอลมาชวนแฟนบอลไทย แฟนบอลวงการเดินสายมาพูดคุยกันนะครับ หลังจากที่จบไปแล้วสำหรับการแข่งขันรายการสอคำมีเงินล้านที่ทีมแชมป์เนี่ยจะได้รางวัล หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ซึ่งทีมที่ได้แชมป์เนี่ยก็เป็นทีมสโมสรแตงโมที่สามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จเอาชนะจุดโทษทีมดาวเงิน สี่สิบเก้า ไปได้ในที่สุดนะครับ ก็คลิปนี้อย่างที่บอกนะครับ ก็อยากจะมาชวนว่าเฮ้ยมีใครบ้างเป็น สาม ดาวเด่นในรายการนี้ที่ท็อปมองนะครับ หลายๆคนมองแบบผมไหมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็เราก็จะพูดถึงเรื่องราวฟอร์มการเล่นที่ผมได้รับชมนะครับ อาจจะไม่ได้ว่าลงลึกอะไรมาก แต่เราก็จะมาชวนกันเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้ามีคลิปต่อๆไปเดี๋ยวก็จะมาลงรายละเอียดให้นะครับสำหรับคนแรกนะครับที่ท็อปคิดว่าเป็นคนที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยคงหนีไม่พ้นทีมแชมป์แล้วก็เป็นนักเตะอย่างเจ้าน็อตสัจพรตุ้มสุวรรณนะครับ ก็เจ้าน็อตเนี่ยเป็นทีม อ่านักเตะของสโมสรแตงโมนะครับ ซึ่งรายการนี้เนี่ยเจ้าตัวได้รางวัลดาวซัลโวด้วยนะครับ ถือว่ายอดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างมาก สร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อย่างอย่างอย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ การทำประตูเรื่องของความเร็ว เรื่องของจังหวะโฉบเฉี่ยวทำประตูเนี่ยเจ้าน็อตสัจพรตุ้มสุวรรณเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งเจ้าน็อตเนี่ยปัจจุบันเนี่ยครับปีที่แล้วเนี่ยเล่นกับทีมนครปฐมยูไนเต็ดของโค้ชธงธงชัยสุโกกีนะครับ แล้วก็ได้แชมป์ไทยลีกสองขึ้นมาเล่นในไทยลีกด้วย ก็ต้องรอดูนะครับว่าอนาคตของเจ้าน็อตสัจพรตุ้มสุวรรณเนี่ยจะไปในทิศทางใดนะครับ ส่วนคนที่สองนะครับก็คงหนีไม่พ้นทีมรองแชมป์อย่างเจ้าเบคแฮมนะครับอ่าชื่อเบคแฮมนะครับสมเกียรติคุณมีอ่าจำชื่อนี้ไว้ดีครับสมเกียรติคุณมีเจ้าเบคนะครับเป็นนักเตะที่ทีมของทีมดาวเงิน สี่สิบเก้า มีทีเด็ดในเรื่องการยิงนะฮะอย่างเช่นลูกฟรีคิกในการตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนี่ยเจ้าเบคแสดงเห็นแล้วครับว่าเรื่องลูกฟรีคิกเขาก็ไม่เป็นสองรองใครสมกับฉายาเบ็คแฮมนะครับก็ถือว่าเจ้าเบคเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีทีเด็ดในเรื่องการยิงไกลเรื่องของความเร็วการเปลี่ยนสปีดบอลแล้วก็การสร้างความแตกต่างให้กับทีมเนี่ยเจ้าเบคพร้อมช่วยทีมอย่างยอดเยี่ยมนะครับก็เจ้าเบคเนี่ยตอนนี้เนี่ยเล่นให้กับทีม เอส ที เค นนทบุรีในไทยลีกสามนะครับก็เชื่อว่าหลังจบรายการนี้เนี่ย ก็น่าจะมีข้อเสนอจากไทยลีกสองไทยลีกหนึ่งอย่างแน่นอนก็เหลือที่แค่ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะรับไว้หรือเปล่านะครับก็รอติดตามกันต่อไปสำหรับคนที่สามนะครับสำหรับแอดท็อปคิดว่าเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อย่างเจ้าไนท์นพเก้าประจวบการจากทีมกะตะเมธานะครับซึ่งคนนี้เนี่ย อาจจะไม่เป็นอาจจะหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้เห็นมากนักเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าชิงนะแต่ว่าถ้าใครติดตามในเรื่องของทีมกะตะเมธาเนี่ยจะได้เห็นเลยว่าเจ้าไนท์เนี่ยคิดอะไรไม่ออกบอกเจ้าไนท์นะครับเจ้าไนท์จะมีทีเด็ดในเรื่องของการความเร็วเรื่องการเลี้ยงกินตัวและที่สำคัญยิงคมด้วยเป็นคนที่ยิงบอลได้อย่างยอดเยี่ยมนะก็ถือว่าเป็นคนที่อย่างที่บอกครับสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เวลาทีมกำลังอึดอัดอึดอัดเนี่ยบอกเจ้าไนท์เจ้าไนท์จะเลี้ยงแล้วก็ยิงได้นะครับก็ถือว่าเป็นเด็กที่พัฒนาการเพิ่มขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับเจ้าไนท์ นพเก้าประจวบการนะครับก็เป็นสามคนที่แอดมินคิดว่าเป็นคนที่ฟอร์มโดดเด่นและก็มีแมวมองติดตามชมทั้งสามคนอย่างแน่นอนนะครับเจ้าน็อตเจ้าเบคเจ้าไนท์นะครับก็รอติดตามนะครับว่าสามคนนี้ท้ายที่สุดแล้วเปิดฤดูกาลบอลลีกเนี่ยทั้งสามคนจะเข้าไปอยู่ในระบบเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับก็ลองติดตามอาจจะเป็นโฟแบร์คนต่อไปหรือเปล่าที่ก้าวจากบอลเดินสายแล้วก็ไปติดทีมชาติอย่างตอนนี้นะครับก็รอติดตามนะครับคลิปนี้มาชวนคุยประมาณนี้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดลึกๆมากมายว่าเฮ้ยประวัติอะไรเป็นไงงั้นเดี๋ยวเรามีคลิปแยกต่อไปถ้าเรามีผลตอบรับในคลิปนี้ดีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม